ยาสระผมเบียร์ผมร่วงหนังหัวเนี่ยไม่แข็งแรงนะทำสีผมจนแบบผมมันแห้งอ่ะคือปัญหาแบบนานาจิตตังเลยอ่ะฉันต้องซื้อให้ได้ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงช่องบูมไม่บูม <laughs> วันนี้คือต้องพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ คลิปนี้บอกเลยนะว่า no review skincare แต่ก็ยังเป็น skincare for scalp ที่แบบพูดเลยนะว่าเป็นเทรนมาแรงสุดๆ ในประเทศเกาหลีตอนนี้ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ คือเขาพูดเลยว่าหนังศีรษะมันเหมือนหน้าเรา คือมันสามารถที่จะมีปัญหาได้ทุกอย่างเหมือนหน้าเลย ทั้งแบบความมันปัญหาความแห้งเสีย หรือแม้กระทั่งสิว เออ ทุกคนคือหนังหัวเราก็เป็นสิวได้ทุกคนเคยเป็นป่ะบางทีมุมเก่าๆอ่ะแบบมีหัวสิวออกมา มันก็เลยแบบกลายเป็นว่าต้องดูแลแบบจัดเต็ม และที่จะมารีวิวคือแทนแทนแทนแชมพูเบียร์โอ้โหคือเข้าใจแบบว่าอยากใช้มานานมาก แล้วไม่คิดว่าแบบมันจะได้ใช้จริงๆอ่ะ คือมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ต่างประเทศมีคลิปไวรัลขึ้นมาเยอะมาก ที่เขาชอบฮิตแบบเอาเบียร์มาสระผมหมักผมกันนะทุกคน เบียร์ที่หมายถึงคือของต่างประเทศอ่ะคือเบียร์สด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 ๆเลยบูมคืออยากลองมาก แต่คือเรามันไม่ใช่สายดิงแดงดังไง แล้วเชื่อป่ะแบบอันนี้พูดจริงๆเลย เคยไปศึกษาข้อมูลจริงๆว่าถ้าหมักผมด้วยเบียร์จะได้อะไร คือสรุปไปทำมาเขาบอกว่าได้ทั้งผมเงาที่แบบผมเงาเลย ผมนุ่ม แล้วช่วยเรื่องรากผมแข็งแรง แต่คือหาข้อมูลตอนนั้นก็คือนานแล้วนะ และอยู่ดีๆก็คือเห็นรีวิวใน TikTok คือของตัวนี้ อุ้ย น้ำหยดเลย อันนี้คือใช้จริง เออ นั่นแหละ อย่างที่บอกว่าเห็นรีวิวใน TikTok ตัวนี้อยู่ดีๆ ตัวนี้ก็เด้งขึ้นมาของ SoulGood ยาสระผมเบียร์ก็เลยแบบกดมาเลย แต่กดมาทั้งหมดแจนสามสูตร คือเข้าใจเพราะว่าคนบ้าอะไรซื้อยาสระผมทีเดียวสามสูตร แต่ทุกสูตรคือมันไม่เหมือนกันไง ตอนแรกอะอยากได้สูตรเบียร์แน่ๆละสูตรหนึ่งที่แบบฉันต้องซื้อให้ได้ แต่พอดูอีกสองสูตรก็คือมันน่าใช้อะมันแปลกดีอะในเนี้ยจะมีแบบวัตถุดิบส่วนผสมฮอตฮิตจากสกินแคร์อยู่ในเนี้ยทุกสูตรเลยนะ ทุกตัวเลยอ๋อแล้วก็คือตัวเนี้ยตอนแรกจะสั่งมาเพราะว่าอยากมาลองใช้แล้วก็จะรีวิวด้วย แต่ว่าพอเห็นอีกสองสูตรก็คือไหนๆจะรีวิวแล้วก็เลยอยากรีวิวให้มันครบๆไปเลยสามสูตรจบจบและรีวิวนี้คือจะรีวิวแบบว่าเล่าเรื่องพร้อมภาพประกอบ เพราะในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นบูมมิบูมเองได้ใช้เวลากับหนังหัวนี้ ทดลองและทดสอบมาแล้วครบทุกตัว และได้ทำการถ่ายวิดีโอเก็บไว้เป็นหลักฐานด้วยเหตุผลที่ว่ากลัวคนไม่เชื่อว่าใช้มาแล้วครบทุกสูตร เนื่องจากปกติอะบูมมิบูมนั้นเป็นคนที่ต้องสระผมทุกวันจริง ๆ เลยได้ผลสรุปของทั้งสามสูตรมาตามนี้ แชมพูเบียร์คือขวดสีน้ำตาลฟองเยอะมาก แล้วความรู้สึกตอนสระคือเย็นเย็นๆโล่งๆ แต่กลิ่นตัวเนี้ยจะหอมแบบแกรปฟรุตแล้วก็ essential oil ไม่ได้เป็นกลิ่นเบียร์อย่างที่จินตนาการไว้เลยทุกคน และทุกตัวสิ่งที่เหมือนกันคือเส้นผมแข็งแรงขึ้นนะ ไม่ค่อยร่วง มันจะแตกต่างกันตรงที่แบบสูตรเบียร์เนี่ยจะได้ผมนุ่มและเงาสุดบูมดูจากสารสกัดนะ คือมีเบียร์ยีสต์โปรไบโอติกเข้มข้นเลย ห้าหมื่น พี พี เอ็ม และก็ตั้งแต่ใช้มาเนี่ยยังไม่รู้สึกเลยว่าตัวเองอะแพ้สูตรไหน อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีสารสกัดสมุนไพรเยอะมาก และตัวเนี้ยเขาจะมีสารสกัดสมุนไพรคือ สิ สิบสี่ ชนิด ทุกคนเห็นปะเนี่ยพืชพวกเนี้ยคือช่วยปรับปรุงบำรุงผม และสูตรเบียร์เนี่ยจะมีจุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสเป็นตัวปรับสภาพเส้นผมหนังศีรษะลดการระคายเคือง คือเวลาจะลองแชมพูอะไรใหม่ๆเนี่ยคือบูมต้องเลือกดีๆมากๆ เพราะบูมเคยแพ้แล้วเข็ด ไม่ได้แพ้แค่หัวนะ แพ้ยันหน้าเลยสิวขึ้นแบบหาหมอเป็นจริงเป็นจังขวดต่อไปสีแดง เป็นสูตรคอลลาเจน ต้องบอกก่อนนะว่าบูมใช้สูตรเนี้ยแบบลองลองเอา feel นะ ยังไม่ได้ใช้แบบจริงๆจังๆอะไรมาก เพราะตอนแรกตื่นเต้นกับสูตรเบียร์มาก แต่สูตรเนี้ยมันจะมีความรู้สึกตอนใช้คือกลิ่นหอมแบบกุหลาบกุหลาบหน่อย มัน feel good ผมหอมด้วย ตัวนี้มีคอลลาเจนเปปไทด์เข้มข้น สามหมื่น พี พี เอ็ม เขาบอกว่าขนาดนาโนโมเลกุลคือสามารถแทรกเกล็ดผมเข้าไปบำรุงลึกซ่อมแซมรากผมได้เลย เพราะจริงๆสูตรเนี้ยนะ เป็นสูตรที่เหมาะสำหรับคนที่ผมแห้งเสียเลย คนที่ทำสีผมบ่อยๆ แบบบูมเนี่ยทุกคนเลยปะคือทำสีผมจนแบบผมมันแห้งอ่ะได้เลย มีสารสกัดสมุนไพรเยอะมากเหมือนกัน ขวดนี้ประมาณ เก้า ชนิด ส่วนใหญ่จะเป็นตัวความชุ่มชื้นทั้งหมดนะ แต่ที่บูมว้าวมากๆคือมี astaxanthin ด้วย คือเป็นส่วนผสมเจ้าพ่อเจ้าแม่แห่งการต้านอนุมูลอิสระทุกคน อันเนี้ยคือที่ใส่มาเพื่อปกป้องเซลล์ที่เสื่อมโทรมที่อายุมากขึ้นอ่ะ เรียกว่าสูตรเนี้ยเอาง่ายๆ ใครที่แบบผมขาดการบำรุงแห้งเสียเลยนะทำผมบ่อยทำสีเก่งอะไรเงี้ยทุกคน คือควรมาก เพราะว่าอันเนี้ยเป็นอันที่บูมรู้สึกเลยว่าใช้แล้วผมนุ่มเงาสุด ขนาดลองใช้ไม่กี่รอบนะลองแบบว่าเอา feel feel อะแต่รู้สึกเลย และตัวสุดท้ายแชมพูมิ้นท์ฟังดีๆนะ คนที่หัวมันรังแคเยอะ ผมลีบแบนติดหนังหัวบูมว่าอันเนี้ยดีจริงๆเพราะเหมาะกับบูมเนี่ยแหละคือบูมอะไม่ได้มีรังแคนะ แต่เป็นคนที่แบบหัวมันและผมแบนมาก ถ้าไม่ได้ย้อมผม และกลิ่นตัวเนี้ยเป็นกลิ่นมิ้นท์หอมเย็นๆ มี apple mint extract เข้มข้น ห้าหมื่น พี พี เอ็ม และก็มีเมนทอลที่ให้ความสดชื่นสระแล้วสบายหัวสุด ถ้าทั้ง สาม สูตรนะ สูตรนี้เป็นสูตรที่เย็นสุดเป็นอันดับหนึ่งเลย และทำความสะอาดดีที่สุดเหมือนกัน อย่างที่บอกว่าคนที่มีหนังหัวมันรังแคเยอะต้องชอบ เพราะว่ามี salicylic acid กรด บี เอช เอ เหมือนพวกผลิตภัณฑ์สกินแคร์ในกลุ่มควบคุมความมันบนใบหน้าเลย คุมมันที่หน้าแล้วอะทุกคน เอาจริงๆ อย่าลืมคุมมันที่หัวด้วยนะ พออยู่ในแชมพูมันก็จะช่วยขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้ว พวกความมันส่วนเกินแบคทีเรียสิ่งอุดตันรังแคเนี่ยออก เอออันเนี้ยบูว่าเดี๋ยวบูต้องเอาไปให้คุณโบทใช้ เพราะคุณโบทอะเขาจะมีปัญหาเรื่องแบบเออรังแคอะไรเงี้ยทุกคนเอาจริงๆบูมชอบนะแชมพูที่ใส่สารสกัดสมุนไพรมา และใส่มาเยอะแบบเนี้ยคือมันดูอ่อนโยนมันดูสบายใจอะพืชสมุนไพรแบบ Centella asiatica green tea แล้วก็มีอีกเยอะมากขวดนี้ประมาณ สิบสอง ชนิด คือแต่ละตัวของขวดเนี้ยคือช่วยปรับสมดุลช่วยบำรุงทั้งนั้นเลยถ้าอยากผมเบาๆมี volume สีเขียวคือใช่มาก แล้วจะบอกว่าแชมพูเบียร์เนี่ยคือเขามีการผ่านการทดสอบจากแลบเกาหลีมาด้วยนะว่าช่วยลดผมร่วงได้จริง และคือมันเป็นปัญหาโลกแตกของใครหลายๆคนก็คือแบบผมร่วงหนังหัวเนี่ยไม่แข็งแรงนะ คือปัญหาแบบนานาจิตตังเลยอะกูเชื่อว่ามีหลายสาเหตุมากใดๆก็คือให้เลือกแชมพูยาสระผมอะให้มันตรงกับปัญหาแต่ละคน แต่ถ้าถามผมนะแบบเอาสามสูตรเนี้ยสามสูตรนี้เลย เลือกสูตรไหน คืออันเนี้ยแบบไม่อวยเลยอะอย่างคอลลาเจนสีแดงอะก็เหมาะกับบูมเพราะบูมทำสีเบียร์ก็ได้ผมนุ่มเงางามแข็งแรงมากเมื่อเช้าอะสระเบียร์หรืออันเนี้ยอะมิ้นก็ใช่เพราะจริงๆคือคนผมมันที่บอกว่าต้องสระผมทุกวันนะแต่ถ้าตอนเนี้ยแบบไม่อวยต้องเลือกจริงๆก็คือจะเลือกให้ต้องคอลลาเจนเพราะทำสีผมหนักมากมากสุดๆผมอะปกติทำงี้ไม่ได้นะตรงปลายผมเนี่ยทุกคนมันจะช้อนแล้วมันจะแบบเกี่ยวกันเป็นก้อนอะอันนี้ถือว่าดีแล้วนะ <laughs> โอเค จากแชมพูเบียร์หนึ่งขวดที่อยากใช้เพราะเห็นต่างประเทศเขาเอาเบียร์มาหมักผมกัน สู่แชมพูสามขวดของแบรนด์ SoulGood อันนี้ซื้อด้วยความอยากลองจริงๆ เพราะว่าตอนแรกอยากได้เบียร์มาตั้งใจจะซื้อเบียร์แต่พอเห็นมิ้นท์กับเห็นคอลลาเจนมันก็ดูแปลกดีอะทุกคนก็เลยสั่งมาลองทุกสูตรเลยทำไปทำมาก็คือตอนนี้มีให้เลือกใช้ทุกสภาพผม ไม่ว่าจะอยากได้ผมอะไรก็คือสระเอาเลยแล้วแต่วันแล้วแต่ feel อย่างวันนี้ก็คือสระเบียร์อย่างที่บอกเมื่อเช้า เพราะว่า feel feel อยากได้ผมผิว ส่วนคอลลาเจนเนี่ยจะชอบใช้ตอนกลางคืน แต่คิดว่าหลังจากนี้น่าจะต้องใช้คอลลาเจนบ่อยหน่อยเพราะว่าเพิ่งย้อมสีผมอีกแล้วทุกคน แต่ถ้าช่วงไหนรู้สึกหัวมันนะก็มิ้นจริงๆอ่ะตั้งใจซื้อมาทำคลิปเพราะอยากอวดมากกว่าว่าเอ้ยใช้ยาสระผมเบียร์แบบว่าใช้เบียร์สระผม แต่ทำไปทำมาก็กลายเป็นคลิปรีวิวไปแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์รวมถึงกด subscribe channel ด้วยนะครับทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งมาใจให้ผู้ด้วยฝากติดตาม TikTok บูมมี่บูมภาษาไทย TikTok บูมมี่บูมภาษาอังกฤษ ไอ จี บูมมี่บูมนะครับทุกคนใครอยากให้ทำอะไรคลิปอะไรเป็นกระแสหรืออยากให้ลองอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปกันนะบ๊ายบายนับวันยิ่งลองของแปลก เดี๋ยวรีวิวอะไรแปลกๆ นี่ยาสระผมเบียร์ก็มาแล้ว เดี๋ยวดูกันเลยว่าจะมีอะไรแปลกๆกว่านี้อีก แต่ชอบนะ อันนี้ชอบดีด้วย ทุกคนเชียร์เลย ดีทุกสูตรอ่ะ เนี่ยอวยเยอะเดี๋ยวก็หาว่าขายอีก